สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด อ่า สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาราศีทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ โดยไพ่เป็นการดูแบบทั่วๆไปแบบสุ่มเนาะแบบแรนดอม อ่า ไม่ได้ดูดวงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นคุณก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ หรือดูไว้เพื่อเป็นพลังงานบวกๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนกรกฎาคมนี้คนลัคนาราศีเมษจะมีเรื่องราวชีวิตในภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะ สี่ถ้วยลังเลใจอะไรเอ่ย ตัดสินใจอะไรไม่ได้เอ่ย ดูสิ The Temperance จะโยกย้ายจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อืม เอ่อ จริงๆแล้วเดือนนี้มันเป็นเดือน เดือนที่คุณจะต้องพลิกผันชีวิตตัวคุณเองแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าก่อนหน้านั้นคุณจะต้องเจอเรื่องราวอะไรที่มันอึดอัดพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสังคม เรื่องครอบครัว เรื่องเพื่อนฝูง เรื่องการเงิน เรื่องอะไรก็แล้วแต่น่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณ ถ้าคุณยังไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะติดแหงกอยู่จุดเดิม เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือน อ่า พลังงานชีวิตอ่ะ มันถึงจุดกระตุ้นให้คุณว่าคุณต้องลุกขึ้นมาปรับ mindset ตัวคุณเองใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวคุณเองใหม่ ดังนั้นเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้าย มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนพลังงานตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนทัศนคติตัวเอง เพียงแต่คุณยังรู้สึกลังเลใจนะคะ ยังคิดไม่ตก ยังคิดไม่ตกว่าจะไปทางไหนดี จะไปทำอะไรดี อยากไปแหละ แต่ยังคิดไม่ตกใช่ไหมคะ โอ้ย The Emperor มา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  King of Cup อืมอืมอืม The Magician คุณเป็นคนที่เก่งนะ สติปัญญาเป็นเลิศ เป็นเลิศ บางทีอาจจะมีคนมาทาบทามหรือเปล่า ให้คุณไปรับตำแหน่งงาน ไปรับตำแหน่งงานที่มันใหญ่ๆอ่ะ แต่คุณยังคิดคิดคิดนะคะ ว่าคุณจะไปดี หรือคุณจะไม่ไปดี คุณยังชั่งจิตชั่งใจอยู่นะคะ แต่แม่หมอก็มองว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันเหมาะกับความสามารถของคุณดีนะ คุณจะอาจจะมีเกณฑ์ได้โปรโมทการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ มันเป็นเรื่องของการงานการงานนะคะ ที่คนเจ้านายเก่าคุณก็ดี องค์กรเก่าคุณก็ดี คนรอบกายคุณก็ดี เขามองเห็นความสามารถของคุณน่ะ เขาบอกว่า เอ้ย คุณสมบัติตำแหน่งเนี้ย มันเหมาะกับคุณนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งเดียวไง <laughs> อาจจะมีหลายๆตำแหน่งให้คุณเลือก มันเหมือนกับคุณเป็นคนที่เก่งอะ อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้อะ จะเป็นเกี่ยวกับทหารเกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับกระทรวงต่างๆจะกสสสวจะอะไรก็แล้วแต่น่ะแล้วคุณกำลังชั่งใจอยู่นะคะว่าคุณ คุณจะเอาตำแหน่งไหนดี เพราะมันเหมือนกับว่าที่ที่คุณจะไปสมัครก็ดีหรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ดีหรือมีคนมาทาบทามคุณก็ดีเนี่ย มัน มันล้วนแล้วแต่น่าสนใจ <laughs> ทุกตำแหน่งเลย แล้วแต่คุณก็ต้องเลือกเอาสักตำแหน่งหนึ่งเนอะ บางครั้งคุณอาจจะมองว่าการที่คุณจะเลือกตำแหน่งใดสักตำแหน่งหนึ่งเนี่ย คุณไม่อยากไปสู่ความอึดอัดแบบที่มันผ่านมาไงคุณก็เลยเหมือนต้องตัดสินใจให้มันดีๆนะว่าคุณจะไปทิศทางไหนดี หรือบางคนอาจจะ คิดที่จะโยกย้ายอะ ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเลย แต่ยังนึกไม่ออกว่าจะไปประเทศไหนดี จะไปฝั่งเอเชียไปฮ่องกงไปเกาหลีไปออสเตรเลียหรือจะไปฝั่งยุโรปหรือจะไปแคนาดา คือมันเหมือนกับมีหลากหลายประเทศที่คุณจะไปได้ แล้วแต่ละประเทศมันก็ดีเสียคล้ายๆกันอ่ะคุณก็เลยยังเลือกไม่ถูกอีกว่าคุณจะเอาประเทศไหนดีเออพูดง่ายๆในเรื่องของงานเรื่องของตำแหน่งเรื่องของการโยกย้ายเนี่ย มัน มันมีความชัดเจนแล้วแหละ ว่า มีสิ่งที่รอรับคุณอยู่อ่ะคุณจะไปประเทศนี้ก็ได้จะรับตำแหน่งนี้ก็ได้ ยังไงก็มีการโยกย้ายเกิดขึ้นอยู่แล้วในเดือนนี้เพียงแต่คุณยังตัดสินใจไม่ถูกว่า คุณจะไปทางไหนดีจะเอาตำแหน่งไหนดี อืม ไหนดูซิว่าคุณจะคุณจะเลือกได้ปะเดือนเนี้ย เขาเรียกว่าเก่งเกินก็น่าหนักใจใช่ปะเออมีแต่คนรุมจีบ <laughs> อยากจะได้ คือยุคสมัยเนี้ย บางทีเขาอยากได้คนที่บริหารงานเก่งๆอ่ะเข้ามาในองค์กร เข้ามาจัดการในองค์กรเพื่อที่จะพยุงบริษัทพยุงองค์กรของเขาเนี่ยให้มันรอดได้ดังนั้นแล้ว คุณเป็นคนเก่งในอดีตมีมีแต่คนนับถือคุณไง ทีนี้ ไอ้หลายๆองค์กรหลายๆบริษัทหลายๆตำแหน่งงานเขามองว่าถ้าได้คุณมาเนี่ยคุณจะเข้าไปฟื้นหรือฟื้นกิจการของเขาให้มันดีขึ้น อืมแต่ทีนี้คนหนึ่งคนน่ะมันจะทำทุกตำแหน่งมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ป่ะ คุณก็เลยตัดสินใจไม่ถูกว่าคุณจะเอายังไงดี กับชีวิตในเรื่องของการงาน ดีนะแม่หมอว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีของคุณเลยแหละแล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณครั้งใหม่ด้วยนะคะการงานของคุณมันจะพลิกไปอีกแนวหนึ่งแบบมั่นคงเลยเอ่อก่อนหน้านั้นคุณอาจจะทำงานอีกประเภทหนึ่งอะแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณจะ ไปงานอีกรูปแบบหนึ่งอะที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ย ไม่เหมือนเดิมไปเลย บางคนอาจจะ จากงานธรรมดาธรรมดากลายเป็นหมอดูแบบดังระดับประเทศอะไรเงี้ยก็ได้นะได้หมดบางคนอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นนักทูตก็ได้อีก อืม ยังไงต่อดีละ Knight of Swords โอ้ หก หกไม้เท้าเนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแหละ ได้เปลี่ยนงานแหละ แล้วยังไงดีล่ะ สองเหรียญ อืม อาจจะเป็นตำแหน่งงานที่คุณเคยทำอยู่แล้วก็ได้นะ ใครเคยเป็นนายกอาจจะกลับเข้ามาเป็นนายก ใครเคยเป็นรัฐมนตรีตำแหน่งนี้กระทรวงกลาโหมตำแหน่งนี้อาจจะกลับเข้ามาเป็นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ไง อืม แต่ด้วยความสามารถหลากหลายของคุณนะมันเลยมีแต่คนอยากจะได้ตัวคุณไปทำงานนะ แต่ในที่สุดแล้วแม่หมอเชื่อว่า คุณจะตัดสินใจได้แหละค่ะ ว่าคุณจะเอางานใดงานหนึ่งไหม แต่เขาบอกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ อย่าปล่อยผ่านนะ ไม่ควรที่จะปล่อยผ่านเดือนนี้ คือไม่ควรที่จะคิดนานจนเกินไป คิดนานจนเกินไปนะบางทีเขาเรียกว่าเลือกมากจะได้แลกอะเลือกมากมากได้แลกนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าคิดจะลุย ถ้าคิดจะทำอะไรให้รีบทำ อย่าลังเล อย่าชักช้านะคะ อยากจะเดินเดินทางทำวีซ่าไปต่างประเทศใช่ไหม ทำเลย ยังไงก็ได้ไปค่ะ มีคนมาทาบทามใช่ไหม ตำแหน่งนี้ โอ๊ย มันเหมาะสมกับฉันละ ชั่งน้ำหนักกัน แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกไปเลย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปคิดมาก เอาสักตำแหน่งหนึ่งนะคะ นะ เอาสักประเทศหนึ่ง เลือกไปเลยค่ะ ทีนี้ในเรื่องของความรัก <laughs> ถ้ามองในเรื่องของความรัก เรื่องของงานนะ ยังไงคุณก็ได้งานตำแหน่งที่ดีนะ ที่มั่นคง ที่มั่นคงนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อันนี้สุขสมดังใจหวังละ ในเรื่องของความรัก บางทีเนี่ย รัก คุณอาจจะเจอเจอรัก ต่างถิ่นต่างแดนอะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนอะ เป็นการรักแบบทางไกลเนอะ แล้วทีเนี้ย ไอ้คนรักเนี่ย มันไม่ได้มีคนเดียวไงที่คุณคุยอะ มันอาจจะมีสามสี่ห้าคน และไอ้สามสี่ห้าคนน่ะมันจะเดินทางมาหาคุณเหมือนกันไง อาจจะพร้อมใจการเดินทางมาหาคุณในเดือนนี้โดยไม่ได้นัดหมายอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยคุณจะ คุณจะเอาไงดี เออ เขาบอกว่าคุณตัดสินใจไม่ถูก คนนี้ก็ดี คนนั้นก็หล่อ คนนี้ก็เก่ง คนนี้ก็เอาใจเก่ง คนนี้ก็ขี้หึงตามสเปค อย่างเงี้ย แต่แล้วบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะ ที่เคยมีปัญหากัน เรียกได้ว่ามีทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อืม ตัดสินใจไม่ถูกละสิ ก็ต้องเลือกอะค่ะ ในเดือนเนี้ยมันเป็นเดือนแห่งการที่คุณจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะ อืม ก็ทำยังไงได้ล่ะ ไอ้ที่คุณคุยคุยอะ ตำแหน่งก็สูงส่งเหมือนกันเนอะ ฐานะก็มั่งมีเหมือนกันนะ ฉลาดเหมือนกันนะ ดูดีเหมือนกันนะ เท่เหมือนกันนะ สวยเหมือนกันอย่างเงี้ย แล้วทุกคนก็นัดฉันจะมาหาเธออย่างเงี้ย โอ้โห รถไฟจะชนกันหรือเปล่าใช่ไหม เดือนนี้ เออ คุณก็ต้องเลือกเอาสักคนหนึ่งนะ เลือกเอาสักคนหนึ่งเลยค่ะ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะเลือกได้ที่ถูกใจแหละ เอ่อ Knight of Pentacles Queen of Swords ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะไม่ต้องห่วงนะคะแล้วธุรกิจของคุณถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำธุรกิจ ถ้ามีคนต่างชาติหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีใครก็ตามมาชวนคุณในลงทุนธุรกิจอะไรก็ตาม อาจจะมีหลายๆธุรกิจ ให้คุณเลือกที่จะทำเลยนะคะเพราะว่าเป็นเดือนที่เงินมากับงานมากับธุรกิจ ถ้าคุณไปทำงานต่างประเทศ เงินดีงานดีมั่นคง ถ้าคุณลงทุนกับคนต่างชาติลงทุนธุรกิจกับคนต่างชาตินะคุณจะได้เงินมาแบบรัวๆแบบไม่คาดคิดอะค่ะ เงินดี งานดี อะไรอะไรก็ดีนะ <laughs> ความรักแต่ความรักของคุณอะมันมันขี้หึงขี้หวงขี้จุกขี้จิกขี้อีโก้ไปสักหน่อยนึงอะเนอะ แต่คุณก็จะได้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> เพราะพื้นคู่พื้นคู่ของคุณนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศไหนๆก็ขี้จุกขี้จิกขี้อีโก้หัวรั้นหัวดื้อ อ่าชอบใช้คำสั่งนะคะ ถ้าพื้นดวงคุณจะได้คู่แบบเนี้ยคุณก็ไม่ต้องไปไปใฝ่ฝันว่าฉันจะได้คู่ที่โรแมนติกอะไรเงี้ยมันไม่มีค่ะไม่มีแต่ได้คู่ที่แบบ ร่ำรวยคู่ที่แบบมั่งคั่งในตำแหน่งนะคะในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการทองไม่ได้มาจากโชคลาภที่ไม่คาดฝันนะแต่เป็นเงินที่มาจากการทำงาน การทำงานการลงทุนการใช้หัวทางธุรกิจการเจรจาลงทุนนะคุณจะได้งานมาเนี่ยเห็นป่ะโอ้ยเป็นเดือนที่ มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอยากจะ อยากจะดึงตัวคุณอยากแย่งตัวคุณไปทำงานนะ <laughs> เนอะเออและคู่ของคนรักของคุณนะคุณอาจจะได้ ได้ เลือกแบบไม่คาดคิดและคู่ของคุณเป็นคนที่ The Emperor และและ The Hierophant เป็นคนที่มีศีลเสมอกับคุณนะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความ มีความใจดีนะคะมีความใจดีมีความที่ เขาเรียกว่าวัยวุฒิวัยวุฒิและคุณวุฒิเนี่ยมันมั่นคงมากๆเลยนะ อีกสักใบโอ้ King of Wands True Love ปิดด้วย True Love อีก แลดูจะเป็น อ่าลัคนาราศีเมษใช่ไหมแลดูจะเป็นเดือนที่คุณจะสุขสมหวังในทุกอย่าง เพียงแต่คุณต้องตัดสินใจที่จะเอาอ่ะอย่าปล่อยผ่านเดือนนี้อย่าปล่อยผ่านนะจำไว้ว่าโอกาสมันไม่ได้มาหาคุณทุกๆเดือนนะคะ ความรักคนที่จะเข้ามาหาคุณคนที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือคนที่คุณจะไปเจอแบบปุบปับคุณอาจจะไปเจอแบบตอนทำธุรกิจตอนเดินทางหรือว่าคนเก่ากลับมาความสัมพันธ์แบบปุบปับก็แล้วแต่ แต่คนคนนั้นจะเป็น twin flame คู่ twin flame ของคุณนะคะเลือกเอาได้เลยแต่จำไว้ว่าอย่าไปคาดหวังว่าคู่ twin flame ของคุณมันจะอยู่กันโรแมนติก กินข้าวใต้แสงเทียนมีดอกกุหลาบล้อมรอบนะ ยากยาก หาความโรแมนติกไม่ค่อยจะเจอนะคะแต่ก็เป็นคู่แท้ของคุณนะแล้วการงานถ้ามีใครมาชวนคุณนะคะหรือมีใครมาเสนอตำแหน่งคุณรับทันทีค่ะ แล้วถ้า คุณคิดจะไปทำงานต่างประเทศแล้วมีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณหรือมีคนช่วยว่าเอ้ยทำมาทางนี้สิ ฉันมีหนทางที่จะให้เธอมาได้ไปเลยนะคะเงินดีมากอืมโอเคนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษแม่หมอมองว่าเป็นเดือนที่ ค่อนข้างจะดีสำหรับคุณนะไพ่เปิดมาไม่มีไพ่เสียเลยอ่ะอุ้ย ไม่ <laughs> โดนใส่หน้าลูกเออมีไพ่เสียอยู่ใบเดียวคือใบสีถ้วยตัวคุณเองอะเลือกมากตัดสินใจไม่ถูกลังเลใจ แต่คุณลังเลในสิ่งที่สิ่งที่มันมันให้โอกาสดี กับคุณนะคะทุกๆอย่าง นะงานก็ตำแหน่งสูงเงินก็ดีธุรกิจก็ดีรักก็คู่ทวินเฟรมของคุณแล้วนะคะอ่ะ ตัดสินใจให้ได้นะคะในเดือนนี้นะเป็นแม่หมอจะเป็นกำลังใจให้คุณเลือกได้นะคะอย่างน้อยมีโอกาสเลือกดีกว่าคนไม่มีโอกาสได้เลือกนะคุณเป็นคนโชคดีที่มีโอกาสได้เลือกดังนั้นแต่โอกาสมันไม่ได้อยู่ยิงยาวตลอดทั้งปีมันมาแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้โอกาสทุกอย่างทั้งเรื่องรักเรื่องตำแหน่งเรื่องงานมาหาคุณเรื่องเงินมาหาคุณแล้วตัดสินใจรีบทำนะคะเนี่ยจู่โจมไปเลยทำไปเลยตัดสินใจไปเลยนะคะไม่ต้องรอช้านะคะถ้ารอช้าจะพลาดท่าได้นี่บอกไว้เลยนะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ